สวัสดีครับมาตอนนี้เรามาดู <coughs> การใช้งานโปรแกรม Sketchup นะครับ โปรแกรม Sketchup ตอนนี้ได้ถูกซื้อนะฮะ Google ขายไปแล้วนะครับ ขายไปให้บริษัท Trimble นะครับ ก็เลยกลายเป็น Trimble Sketchup นะครับ Sketchup เป็นโปรแกรมที่ใช้ขึ้นโมเดล สาม มิตินะครับ หน้าจอนะฮะใน graphic display เนี่ยจะเป็น สาม มิติเลย นะครับ เราสามารถที่จะหมุนมุมต่างๆได้ด้วยเมาส์ปุ่มกลางนะครับ กดค้างไว้นะครับ ลองดูจะขึ้นโลก เป็นสัญลักษณ์ orbit นะครับ ซึ่งเราหมุนได้ตามเมาส์นะครับ นะครับ สังเกตเห็นในหน้าจอจะเป็นเส้นสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ นั่นคือเป็นเส้นแกน x นะฮะสีแดง แกน y สีเขียวนะครับ สีน้ำเงินคือแกน z นะฮะในแนวตั้งนะครับ ในส่วนของ หน้าจอนี้ถ้าต้องการซูมเข้าซูมออกนะครับ ให้ใช้ปุ่ม scroll นะครับ ปุ่มเมาส์ปุ่มกลางนะครับ ใช้ดันลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็ดึงดึงเข้ามานะครับ ดึงเข้ามาจะเป็นซูมออกมาไกลๆ ดึงเข้าไปจะเป็นซูม ดันเข้าไปจะเป็นซูม ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรามา set unit กันนิดนึงนะครับ หน่วยที่เราใช้งานปกติถ้าเราจะขึ้นอาคารเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็น หน่วยเมตร ให้คลิกไปที่ Windows นะครับ Entity Info นะครับโอ้ Model Info นะครับ Unit นะฮะ เลือกหน่วย Decimal นะครับ หน่วยเป็น เมตรนะฮะ ตัวนิยมสองตำแหน่งพอนะครับ โอเค ใน Sketchup นะฮะก็จะมีเมนูนะฮะเมนู อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นเมนูเขาเรียก last last เมนูนะครับ ซึ่งเราก็ drag ออกมาข้างนอกได้ แล้วถ้าเราลากเข้าไปติด ด้านข้าง มันก็จะกลืนเข้าไปเป็นเมนูด้านข้างครับ มาดูการใช้คำสั่งเบื้องต้นกันนิดหนึ่งนะครับคำสั่งเนี่ยก็จะมีหมวด สอง มิติคือหมวดนี้นะฮะ มีสี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยม spline คือเส้น freehand ส่วนโค้งนะครับ แล้วก็เป็น เส้นลายเส้นตรงนะครับ เรามาวาด สี่เหลี่ยมกันดูนิดหนึ่งนะฮะสี่เหลี่ยมแล้วก็คลิกนะครับ สังเกตพอเอา เมาส์ไปคลิกตรงจุด origin ตรงนี้คือจุด x y z เท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะขึ้น เป็น origin ให้คล้ายๆ snap ลงไปนะครับ เพื่อให้ตรงจุด โอเคเราคลิกคลิกแล้วปล่อยนะครับ แล้วก็ ลองดึงออกไปดูนะครับพอดึงออกไปดูจะเห็นว่ามันจะมีเส้นสี่เหลี่ยมทะแยงแวบๆเนี่ยแสดงว่าเป็นเส้น ตรงหมายถึงว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถใส่ป้อนข้อมูลไปได้นะฮะว่าค่าตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้เท่าไหร่ สมมติจะเอาสองเมตรกับสองเมตร เราไปพิมพ์ตรงนี้ใน dimension ด้านล่างนี้นะครับ ในระหว่างที่ค้างอยู่นี่นะฮะพิมพ์ สอง สอง ครับ จะเกิดสี่เหลี่ยมสองคูณสองขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกัน วงกลมนะครับ ลองดูวงกลม เราวาดฟรีๆไปเลยฮะที่ว่างๆครับ ถ้าเราใส่ค่านะครับรัศมีตรงนี้นะครับสัก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ก็ทำได้นะครับ สามเหลี่ยมนะครับ คลิกลงไปนะครับ อันนี้จะไปเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะไม่ใช่แค่สามเหลี่ยม กำหนดรัศมีของรูปหลายเหลี่ยมนั้นนะครับ สมมติสักหนึ่งครับ อันนี้ก็คือ หลักการพื้นฐานนะครับ ส่วนดินสอนะครับคือการวาดเส้นตรงนะครับ เราสามารถที่วาดเป็นวาดเป็นรูป พื้นที่ปิดนะครับ ตามตามรูปแบบที่เราต้องการการนะ โปรแกรมก็จะ snap ให้นะครับ endpoint คลิกนะครับ เราจะถ้าเราไม่ได้ใช้คำสั่งนะครับ ให้เรากดไปที่ ลูกศรนะครับ กลับสู่ โหมดของการเลือกนะครับ ทีนี้เราลองดู หมุนดูนะครับ หมุนดูนะครับ จะเห็นว่าเป็น สองมิติอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูเดี๋ยวเราลบนะฮะลบ การลบให้เลือกตีตีทางขวาไปนะครับ ให้เลือกครอบนะครับ แล้วปล่อยนะครับ แล้วกดปุ่ม delete ครับ แต่ถ้าตีทางซ้ายมานะครับ กดค้างไว้ตีทางซ้ายจะเป็นเส้นประนะครับ ให้แค่พาดผ่านพอนะฮะไม่ต้องครอบมันก็ต้องเป็นการเลือกแหละนะครับ ข้อดีคือเราสามารถเลือกบางส่วนได้นะครับ คือถ้ามันถ้ามันเลือกไม่ครบเนี่ยก็จะเป็น เราก็ต้องเลือกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกไม่ให้โดนคนนะครับโอเค นะครับ เดี๋ยวลองสร้าง สามมิติกันดูเลยนะครับ ลองวาด กล่องขึ้นมากล่องหนึ่งนะครับสมมติว่าเป็นตัวบ้านนะครับ บ้าน สามคูณหกฮะ สามคอมมาหก มีคำสั่งในการดึงนะครับ เป็นคำสั่งนี้ชื่อ push pull นะครับ push pull เนี่ยเป็นคำสั่งดึงขึ้นมานะครับ ให้เลือกคำสั่งนี้แล้วเลือกไปที่พื้นที่ผิวที่มันเป็นพื้นที่ปิดนะครับ สังเกตว่าพอเอาเมาส์เข้าไปจี้ปุ๊บมันจะเป็น รอยจุดๆๆนะฮะ ตรงนี้ให้ลากขึ้นมาได้เลยนะครับ ลากขึ้นมา ให้สูงเท่าไหร่ครับ เราสามารถใส่ค่าลงไปได้ สองจุดแปด นะครับ นะครับเราเห็นว่าจะได้กล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วกลับไปเลือกที่โหมดของการเลือกเพื่อยก เพื่อสิ้นสุดคำสั่งนะครับ ครับสามารถกดค้างนะครับเพื่อเป็นการ แพนนะครับใช้ไปที่รูปมือนะฮะ แพนภาพนะครับ กลับไปนะครับ โอเคใน Sketchup เนี่ย พื้นที่ แต่ละด้านนะครับจะเป็นพื้นที่ที่เป็นเป็นเป็นผิวนะครับ ซึ่งค่อนข้างอิสระต่อกันนะครับ เราสามารถแก้ไขด้านแต่ละด้านได้โดยอิสระยกตัวอย่างเช่น เมื่อผมมี ด้านสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับผมสามารถใส่ หรือตีเส้นนะครับ นะครับตีเส้นสี่เส้นตรงตัดสี่เหลี่ยมอันนี้ขึ้นมานะครับถ้าขึ้นโชว์สีแดงแปลว่ามันอยู่ในแนวแกน x ขนานกับแนวแกน x นะครับตีปุ๊บ แล้วก็แล้วสิ้นสุดคำสั่งนะครับ สี่เหลี่ยมนี้จะถูกแบ่งเป็นสองชิ้นแล้วนะครับเราสามารถใช้คำสั่ง push pull เนี่ยดึง นะครับ ดึงนะฮะ หรือดันเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ นั่นคือการตีเส้นแบ่งนี่ก็คือการเป็นการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนั้นไปแล้วนะครับ ง่ายไหมฮะอันนี้ครับ สมมติผมจะทำจั่วนะครับ มันก็มีเทคนิคว่าเราตีเส้นแบ่งครึ่งตรงกลางไป พอเข้าจุดตรงกลางเนี่ยจะขึ้นคำว่า mid point นะฮะ ตีเข้าไป mid point ครับ ทีนี้การจะทำให้สันหลังคานูนขึ้นมาเราใช้คำสั่ง move ครับ move เพื่อที่จะดึง กดไปที่เส้นนะครับแล้วดึงขึ้นมา ดึงให้มันเส้นมีเส้นสีประสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ ครับ ครับมาต่อกันนะฮะเมื่อกี้เราก็ได้ สร้าง เป็นโมเดลขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ออกดีกว่านะครับสร้างใหม่นะครับแล้วก็เลือกนะเป็นเส้นประ ครับยังเหลือบางอันนะครับจริงๆ Sketchup เนี่ยข้างในจะกลวงนะฮะถ้าเป็นสามมิติ เลือกเป็น Surface แล้วก็ต้องลบให้หมดนะครับ นะครับ นี่ โอเคลองดูนะครับ เริ่มต้นใหม่นะฮะแล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ คร่าวๆเป็นดีไซน์นะครับ ดึงขึ้นมาสามเมตร สามเมตร สมมุติว่าต้องการเป็น ผิวด้านในนะครับ Sketchup มีคำสั่ง offset คือนี้นะครับ ให้เลือกคำสั่งแล้วคลิกไปที่เส้นขอบนะครับ มันจะ offset เส้นขอบของพื้นที่ผิวปิดนี้เข้าไปนะครับ หรือออกมานะฮะแล้วแต่ นะฮะอันนี้ผมจะทำเป็น ผนังด้านใน offset เข้าไป ศูนย์จุด หนึ่งห้า ครับ เสร็จแล้วทำไมครับ ใช้ push pull นะฮะดึง นะครับ ดึงลง นี้ถ้าดึงลงเราเรามองไม่เห็นนะครับ เราอันดูก่อน ครับ เราเปลี่ยนการแสดงผลตรงนี้ครับ ให้เป็น X-ray ใส นะครับทำได้นะครับ หรือว่าเป็นเอ่อเป็นเส้น hidden line นะครับ หรือว่าไม่ไม่ไม่ระบายสีแบบโปร่งๆหรือทึบนะครับ นะครับ เอาใสๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงลงมา ทีนี้ หรือว่าถ้าเรารู้นะครับ เราดึงลงไปครับ สองจุดแปด ก็พื้นก็จะหนาจุดสองนะครับ ประมาณนี้ เรากลับเข้ามาแสดงเป็นแบบทึบๆนะครับ ครับ จะเป็นห้องขึ้นมาห้องแล้วนะฮะ ทำช่องเปิดนะครับหมุนกลับมาด้านนี้นะฮะ ผมตีช่องเปิด โดยหันหลังนะครับ แล้วก็ ขึ้นมาตีช่องเปิดประมาณนี้นะครับ นะครับ ทีนี้พอมีเส้นเนี่ยมันก็อย่างที่บอกไปแล้วคือการเป็นการแบ่งผิวแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใส่คำสั่ง push pull นะครับ ดันนี้ออกไปเลยฮะดัน อันนี้อันนี้ดันไม่ดีทะลุนะครับ ถ้าจะดันให้ดีต้องดันให้พอดีนะครับ ดันให้พอดีคือดันตรงจุดด้านนอกตรงนี้ปึ๊บ ถ้าพอดีปุ๊บผิวเสมอกันมันจะตัดลบหายออกออกไปเลยนะครับ นะครับสังเกตนะ โอเค นี้ลองทำเป็น จั่วขึ้นมาเออเป็นเป็นเป็นบังนะครับ ซูมเข้าไป อันนี้ก็เป็นการแบ่งผิวแล้ว เราสามารถใช้ push pull ดึงเข้ามา ดึงออกมานะครับ เห็นไหมฮะ โอเคนี่ก็เป็นเหมือน เป็นห้องขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของถ้าจะระบายสีนะครับใส่สีสัน Material ครับ Windows นะครับเราเลือกพื้นเป็นอะไรฮะลายพื้นไม้อ่ะตีลงไปเลยเทนะครับ ถ้าเป็นสีธรรมดา ก็สี ตรงไหนทาสีฟ้า ข้างนอกครับถ้าสมมติเราจะเอาทำอย่าง ส้ม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราทำเป็นเอ่อเป็นพื้น พื้นด้านนอกนะครับ คือเนื่องจาก Sketchup เนี่ยครับเป็น Object วัตถุที่เราสร้างขึ้นมามันจะเป็น Object ต่อต่อต่อกันไป เราควรจะแยกนะครับจัดแยกไว้ให้เป็นกลุ่มๆนะครับยกตัวอย่าง ตรงนี้คือตัวบ้านเนี่ยผมจะติดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วผมก็ มีคำสั่งคลิกขวา make group นะฮะ มันจะเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะตีพื้นเนี่ยมันจะได้ไม่ไปปนกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูอยากถ้าอยากจะดูรูปแปลนทำไงฮะไปรูปที่หลังคาบ้านตรงนี้ แต่ตรงนี้จะมุมเป็นมุมมอง perspective นะครับเราตั้งได้ครับให้มันเป็นมุมมองเป็นแปลนปกติไปที่ Camera เอาตรง perspective ออกครับ จะเป็นแปลนละ นะครับ เราสามารถที่จะตีพื้นลงไป นี่ถึงหน้าบ้าน นี่ประมาณนี้นะครับ หมุนดูครับ พอเป็นแปลนมันก็ จะเป็นรูป ไอ โซ นะครับ นี่ลองจะทำเป็นถนนนะฮะทำเป็นถนน ครับ แล้วเรา move นี้ออกมา โอ้ไม่ได้นะครับ ก็เขียนเส้นต่อดู อาจจะลองคลิก แล้วก็ลบได้นะครับมันก็ต่อให้